สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวธารทิพย์พุทธกูลนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของบทที่ 1 ความรู้พื้นฐานและองค์ประกอบของ Infographic ค่ะ ซึ่งในบทที่ 1 นะคะ จะประกอบไปด้วย 3 หัวข้อหลักๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ความหมายของ Infographic นะคะ มาจากคำว่า information รวมกับคำว่า graphic ซึ่ง information คือสารสนเทศหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหว ข้อมูลความรู้ ไอเดีย ข้อมูลสถิติ การรายงานผลต่างๆ เป็นต้นนะคะ กราฟิกคือรูปกราฟิกหรือรูปภาพที่อยู่ในรูปแบบดิจิตอลซึ่งสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ความหมายของ Infographic นะคะ Infographic หมายถึงการนำข้อมูลหรือความรู้มาสรุปเป็นสารสนเทศ ในลักษณะของข้อมูลและกราฟิก ที่อาจจะเป็นลายเส้น สัญลักษณ์ กราฟ แผนภูมิ ไดอะแกรม แผนที่ ที่ออกแบบเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวดูแล้วเข้าใจง่ายในเวลารวดเร็วและชัดเจนค่ะ สามารถสื่อให้ผู้ชมเข้าใจความหมายของข้อมูลทั้งหมดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้นำเสนอมาช่วยขยายความเข้าใจอีกค่ะ องค์ประกอบต่างๆของ Infographic นะคะ ประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ simplicity หรือความง่าย Infographic คือเครื่องมือที่ใช้แปลงเรื่องเข้าใจยากให้เข้าใจง่าย ถ้าเกิดเราจะทำ Infographic สักชิ้น แต่ไม่สามารถทำให้เข้าใจได้ง่าย ก็อาจจะไม่ใช่ Infographic ที่ดี เพราะฉะนั้นความง่ายคือสิ่งที่ควรเน้นมากที่สุดค่ะ 2 นะคะ interestingness หรือความน่าสนใจ เนื้อเรื่องที่เลือกมาทำต้องน่าสนใจ ดึงคนให้อยากอ่าน แต่ถ้าจำเป็นต้องนำเสนอเรื่องที่ไม่น่าสนใจ Infographic ก็จะเป็นอีกเครื่องมือที่ช่วยได้ค่ะ แต่เราต้องปรับวิธีการเล่าให้น่าสนใจ เช่น ผูกเรื่องที่ไม่น่าสนใจเข้ากับสิ่งที่คนอ่านสนใจหรือสิ่งที่กำลังเป็นกระแสค่ะ 3 นะคะ beauty หรือความงามเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ เพราะความสวยจะช่วยดึงดูดให้คนอยากอ่านจนจบ หรือเพิ่มการจดจำได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของ Infographic นะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ง่ายต่อการเข้าใจของผู้อ่านทุกกลุ่ม 2. ผู้ใช้สามารถจดจำเนื้อหาซับซ้อนได้ง่ายขึ้น 3. เป็นประโยชน์ในการทำซ้ำหรือเผยแพร่ข้อมูล 4. ประหยัดเวลาของผู้อ่านเพราะความอ่านง่ายทำให้สามารถศึกษาข้อมูลยากๆได้เร็วขึ้น 5. สามารถดึงดูดความสนใจได้ง่าย เพราะ Infographic ประกอบไปด้วยสีสันและลวดลายที่น่าสนใจค่ะ